สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกท่านนะครับวันนี้ก็มาที่ธนาคารออมสินนะครับ มาดูครับทางรัฐนะครับ ทางรัฐก็ประชาชนก็หลั่งไหลเข้ามาที่ธนาคารออมสินแบบ ตะกี้นะครับเข้าไปทำภายในก็ค่อนข้างที่จะเยอะมากครับอันนี้ก็นั่งรอเบิกเงินนะครับ ทางรัฐกับรัฐบาลนะครับ ทางกับรัฐบาลก็ เยอะมากครับ อันนี้คือ ชุดแรกครับที่เข้าไปด้านในก็โอ้โห ต่อแถวนี่ยาวเหยียดเลยครับ ยาวแบบมากนะครับธนาคารออมสินนะฮะ ตอนนี้ก็ มาลุ้นกันครับ มาลุ้นกันว่า จำนวนที่จะเข้ามาอีก จำนวนเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้ก็ไปส่วนหนึ่งก็ไปหมดแล้วครับ100 กว่าคน100 กว่าท่านนะครับ ที่เข้ามาวันนี้ก็ค่อนข้างที่จะเยอะมากๆครับ มาทางรัฐนะครับ มาเบิกเงินนะครับ มาเอาเงิน หมื่นนะครับทางคนก็ดีใจคนแก่คนเฒ่า คนโอ้โหเงินเข้าแล้ว แต่ทาง ผู้ไลฟ์สดยังไม่เข้านะครับ ก็ต้องรอนะครับ รออีกหลายหลายวันนะครับ ไม่รู้ว่าเฟส2เฟส3เฟส4นะครับ ไปเรื่อยๆครับ นะครับ ตอนนี้ก็ จำนวนที่หลั่งไหลเข้ามาที่จะมาเบิกเงิน หมื่นนะครับ ทางที่ทางรัฐได้ รัฐบาลได้ ให้กับ ประชาชน ผู้ที่มี รายได้นะครับรายได้ตั้งแต่อายุ 16 ปีขึ้นไปนะครับ ก็ สามารถที่จะลงทะเบียน รับสิทธิ์ได้นะครับ อันนี้ก็มา ดูนะครับที่หน้าธนาคารออมสินนะครับ ออมสิน นะครับ ก็ประชาชนก็หลั่งไหลเข้ามานั่งรอนะครับนั่งรอแรกก็เข้าแถวยาวเหยียดนะครับเข้าไปส่วนหนึ่งที่เหลือก็ยังนั่งรอนะครับนั่งรอ ตอนนี้รู้สึกว่าบรรยากาศจะร้อนมากครับ ร้อนมากๆดูครับหน้าธนาคารกรุงไทยก็ ไม่ใช่ย่อยเหมือนกันครับธนาคารกรุงไทยก็โอ้โห มาเบิกเงินมารับ เงินนะครับ วันนี้ก็ค่อนข้างที่เยอะเหมือนกันครับ เงินหมื่นนะครับ ดีใจกับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ ที่ได้รับเงินหมื่น ครับ ตอนนี้เราก็ทำการเดินทางกลับนะครับ อยู่บน ห้างนะครับ บนห้าง ก็ มาดู ว่ามีอะไร กินบ้างครับ ตอนนี้คนก็ค่อนข้างที่จะขึ้นมาส่วนมากจะขึ้นมาชั้น3นะครับ ชั้น3มาเบิกเงินกับพ่อแม่พี่น้องนะครับ ที่อยู่แถวบริเวณนี้นะครับ วันนี้ก็จะพาพ่อแม่พี่น้องนะครับ เดิน ชมบรรยากาศนะครับ บรรยากาศ ภายใน ห้างสรรพสินค้านะครับ โฮมโปรนะครับโฮมโปรวันนี้ ตะกี้ก็พาไปบริเวณหน้าธนาคาร ออมสินนะครับ ออมสินที่มีพ่อแม่พี่น้องประชาชน ที่เข้ามา รับ มาเบิกเงินหมื่นนะครับ เงินทางรัฐนะที่ทางรัฐบาลได้มอบให้นะครับ แล้วก็มาทักทายพ่อแม่พี่น้องครับ โอ้ร้านนี้มีแต่สาวที่สวยครับ ยืนหน้าร้านเพียบเลยครับ นะครับบรรยากาศนะครับ ภายในห้างสรรพสินค้านะครับ ก็ นะครับ ก็เนี่ยนะครับ Oppo Vivo นะครับ มันจะเป็น หลายๆ อุปกรณ์ในการ เครื่องใช้ไฟฟ้าโทรศัพท์ โอ้มีรุ่นเดียวครับ Oppo นะครับ Oppo กันได้นะครับ พอดีใช้ Oppo เหมือนกันครับ <laughs> นะครับ ก็ทักทายนะครับทักทายพ่อแม่พี่น้องนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นแรงเชียร์ใจให้กับวัชระหนุ่มโสดด้วยนะครับผม ตอนนี้เราก็มา ถึงด้านล่างกันนะครับ ลงมาจากด้านล่างลงมาด้านล่างของ ชั้นหนึ่งนะครับมาชั้นล่างสุดแล้วก็เข้ามาในเซเว่นอีเลฟเว่นนะครับแล้วก็จะเดินออกไปด้านนอก บริเวณด้านหน้านะครับ โอ้ ดู ความสวยๆงามๆครับ เสียงรถก็ค่อนข้างที่จะร้อนมากครับร้อน ครับ ทักทายพ่อแม่พี่น้องนะครับทักทายกัน ครับบรรยากาศนะครับหน้า บริเวณ อันนี้ อนุสาวรีย์ชัย สายใต้นะครับสายใต้แล้วก็จะเป็นอันนี้จะเป็นทางไปหมอชิดนะครับก็ซื้อตั๋วที่ได้ครับ ถ้าเป็น อีกฝั่งหนึ่งจะเป็นทางไป นะครับ ฟิวเจอร์ รังสิตนะครับนี่ครับรถตู้ฟิวเจอร์รังสิตจะอยู่อีกฝั่งหนึ่งของ ถนนนี่ครับคือถนน บูรณาวิถีนะครับบูรณวิถีนะครับ นี่ขาล่องนะครับ ขาล่องอยู่ฝั่งนู้นนะนี่ขาเข้ากรุงเทพนะครับ
รังสิต
แล้วก็นี่ครับ รังสิตการเคหะบางพลีครับทางด่วน รถตู้ก็จะ ทักทายนะครับทักทายพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ ก็ฝากไลค์กดแชร์ Subscribe เป็นกำลังใจให้กับวัชระหนุ่มโสดด้วยนะครับสวัสดีครับผม